พบกับอาจารย์นันนะคะ จะวิเคราะห์ลายมือท่านนี้ทางด้านซ้ายมือนะคะ จากที่เห็นตรงนี้นะคะเราก็จะเริ่มจากเส้น ชีวิตค่ะ เส้นชีวิตนะคะ แล้วก็มีเส้นสินทรัพย์ ในบั้นปลายชีวิตก็มั่งคั่งร่ำรวย เส้น สมองค่ะ เส้นสมองมาอยู่ที่เนินจันทร์ก็มีจินตนาการสูง และเส้นสมองไม่ติดกับเส้นชีวิตก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองสูง ค่อนข้างจะดื้อรั้นนะคะ และเห็นมีเส้นอุปสรรค ผ่านในช่วงชีวิตตรงนี้นะคะช่วงนี้ช่วงชีวิตในระยะ ก่อน 35 นะคะ จะมีปัญหาอุปสรรค มีอุปสรรคผ่านนะคะผ่านบนเส้นชีวิตกับเส้นสมองนะคะ เนี่ยค่ะ มีปัญหาในแต่ละช่วงชีวิตนะคะ และ ในเส้นใจค่ะ เส้นใจ มาทางนี้ มาถึงเนินพระหัตถ์แล้วก็แยกเป็นสอง เป็นตีเป็นตัววีนะคะเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมีการตัดสินใจได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีศีลมีธรรมมี คนที่เนินพระหัตถ์นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแสดงว่าบุคคลท่านนี้มีหลักทรัพย์มีบ้านเป็นของตัวเองบ้านปลายชีวิตได้อยู่ กับครอบครัวได้อยู่กับลูกกับหลานนะคะและก็ มาดูเส้นวาสนาค่ะเส้นวาสนาเกิดขึ้น แสดงว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ฐานราก ติดกับเส้นชีวิตนะคะขึ้นมามานี่เลยมานี่มานี่ ปึ๊บยาวขึ้นมานะ เส้นวาสนา เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีเนาะ ค่ะ มี หลักทรัพย์ที่มั่นคงมีคนที่เป็น มีหลักทรัพย์มีการมีงานทำที่มั่นคงแล้วก็เป็นคนมุ่งมั่นนะคะเนี่ย มีเส้นแยกแตกแขนงบนเส้นวาสนานะคะเป็นคนที่ทำอะไรก็รุ่งเรืองนะคะ ธุรกิจรุ่งเรืองแล้วก็เป็นคนที่มีหลักทรัพย์มีที่ดินนะคะ ตรงนี้ ตรงเส้นการเงินก็เป็นรูปสามเหลี่ยมค้ำยัน แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้นะคะแต่มีเส้น ตัดผ่านนะคะ ก็ดูแลช่วงนี้ก็ดูแลเรื่องการเงินด้วย แล้วก็การเงินตกล่องได้มากใช้มากนะคะ แล้วก็มีเส้นเดินทางค่ะ มีเส้นเดินทาง มีเส้นเดินทางนะ สามารถที่เดินทางไปค้าขายหรือติดต่ออะไรกับต่างประเทศได้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีเส้นพุธค่ะ เส้นพุธ เส้นพุธมาจากตรงนี้เลยนะคะ เส้นพุธ แสดงว่าธุรกิจ การเจรจาธุรกิจก็เป็นไปได้ด้วยดี ประสบผลสำเร็จนะคะ และใน ฝ่ามือนะคะ มีเส้นมันนี่นะ มันนี่ลาย เงินทองก็ไหลเข้ามา ไหลมาไม่ขาดสายนะคะ และมีเส้น นี่ค่ะ เส้นอุปถัมภ์เนาะ เส้นอุปถัมภ์ก็ค่อนข้างจะ นี่ค่ะ มีเส้นอุปถัมภ์แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเส้นของเนินสุขเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเนาะ ดูดวงได้นะคะ มีดวงตานกฟีนิกซ์ เป็นคนที่เรียนทางโหราศาสตร์ได้ แล้วก็ตรงเนินเนปจูนเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ก็แสดงว่าท่านมีหลักทรัพย์นะคะ เป็น ตั้งแต่เกิดมาก็มีสมบัติของคุณพ่อคุณแม่ มาดูฝั่งด้านขวามือนะคะ ด้านขวามือเส้นชีวิตค่ะ เส้นชีวิตมานี่นะคะ แล้วก็มีเส้น เสานะคะ เส้นเสาขึ้นจากเนินเนปจูนมานี่เลย แสดงว่าเป็นคนที่ มีวาสนาดี และก็ มี ทรัพย์สมบัตินะคะ ในบั้นปลายชีวิตมีทรัพย์สมบัติที่ได้อยู่กับลูกกับหลาน แล้วก็เป็นคนที่อาจจะได้รับมรดก เพราะมีสามเหลี่ยมที่เนินเนปจูน และก็ยังมีเส้น วาสนามาจากเนินจันทร์นะคะ ได้คนที่อุปถัมภ์เพศตรงข้ามอุปถัมภ์หรือท่านอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ไปติดต่อธุรกิจต่างประเทศเนี่ยมีเส้นนะคะ แล้วก็เส้นหนานกับ โทษทีค่ะ เส้นสมองค่ะ เส้นสมองห่างกับเส้นชีวิตขนานยาวกับเส้นใจ แสดงว่าเป็นคนที่มุมานะ เป็นคนที่ ทำอะไรก็คิดรอบคอบเกี่ยวกับ ทำจริงทำจัง ทำใน มุมานะมุ่งมั่นที่จะให้ชีวิตความเป็นอยู่นั้น มั่นคงนะคะ แล้วก็เส้น เส้นสมองเนี่ยห่างก็ถือว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองไม่ค่อยเชื่อใครเชื่อถือตัวเองนะคะ แล้วก็มีเส้น รวยนะคะเส้นเหมือนเส้นตีเนี่ยเส้นตรงนี้นะอาจารย์ ปุ๊บนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเส้นตีแล้วก็แยกตรงนี้ และเส้นพุทธเส้นพุทธเนี่ย ถ้าชัดนะ คือเส้นพุทธนี่ไม่ได้ต่อเนื่องไม่ได้ต่อเนื่อง ถ้าเส้นพุทธนี่เป็นพุทธต่อเนื่องเนี่ยก็ถือว่าท่านได้เป็นรูปตรีศูลเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย โดยที่เป็นตรีศูลน่ะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จยังขาดอยู่หนึ่งเส้นนะคะแต่ยังไงท่านก็ชีวิตความเป็นอยู่ก็ไม่ลำบากก็ว่ามีเนี่ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงว่าท่านมีทรัพย์สมบัติมีที่ดินมีหลักทรัพย์นะคะแล้วก็มีมันนี่ไลน์ตรงนี้เงินทองไหลมาเทมาแล้วก็มีดวงตานกฟินิกส์ก็คือท่านสามารถที่จะ ทำนายทายทักหรือเรียนโหราศาสตร์ได้ และเป็นคนที่ใช้เงินตกร่องเนาะ ตกร่องแล้วก็เป็นคนใจบุญชอบทำบุญนะคะและก็ให้ เอาแก้วแนะนำเนาะแนะนำให้เอาแก้วไวน์ปากกว้างใส่เหรียญ 2-3 เหรียญไปบูชาหน้าหิ้งพระเงินทองจะได้ไหลมาเทมานะคะสำหรับในช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะดูแลสุขภาพ ในช่วงนี้แล้วก็ความเป็นอยู่ก็มีความสุขดีเนินจันทร์ก็อวบอิ่มนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ใครเห็นใครก็ชอบ เสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามแล้วก็การเจรจาเวลาพูดคุยต่อรองธุรกิจให้ใช้มือขวาเลยนะเพราะว่านิ้วก้อยมือขวาจะใหญ่กว่านิ้วก้อยทางมือซ้าย ถ้านิ้วก้อยเราเล็กกว่าคนอื่นเขาเนี่ย การเจรจาก็จะ ลำบากจะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเอามือขวาเลยยกมือขวาคุยเลยนะคะ แล้วก็มีเส้น ในช่วงชีวิตเนี่ย ในช่วงชีวิตเนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอลบก่อนเพราะพระอาจารย์วาดไม่นอน ในตัวช่วงเส้นชีวิตเราต้นๆน่ะจะเห็นเป็นรูปเกาะนะเป็นรูปเกาะเป็นรูปเกาะก็แสดงว่าเด็กๆอาจจะลำบากนะชีวิต ในวัยเด็กหรืออาจจะเลี้ยงยากนะคะแล้วตรงนี้มีเส้นอุปสรรคมาชน ค่อนข้างเราก็ต้องคิดช่วงนี้คิดมากนะช่วง อายุ ไม่เกิน35แต่ตอนนี้ก็ล่วงเลยผ่านมาแล้วเนาะเพราะช่วงนี้อายุ38แล้วอะไรๆก็ดีขึ้นนะคะก็ให้ระวังเรื่อง ดูแลเรื่อง ร่างกายตัวเอง ระบบ มดลูกอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันมีกากบาทตรงนี้นะคะ ให้ดูด้วยนะคะ ตรงนี้ ให้ดูระบบ มดลูก ระบบ ผู้หญิงทั้งหมดนะ ให้ดูแลตรงนั้นนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์นันก็ขอจบ คำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ